พระธรรมเทศนาพระเทพเมธาภรณ์ ที่ระลึกอายุวัฒนมงคลครบ 6 รอบ 72 ปี ฉลอง 3 รอบ 36 ปี วัดสิริกาญจนาราม วิทยาลัยบาลีสงฆ์เขาพุรางบน ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ใจของคนเราทุกคนนี้สำคัญนัก สติก็สำคัญนัก ปัญญาก็สำคัญนัก เมตตาก็สำคัญนัก ทั้งหมดนี้ไม่ควรแยกจากกัน วจนธรรมในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระเทพเมธาภรณ์ ประสงค์วราสโย เปรียญธรรม8ประโยค เจ้าวาดวัดสิริกาญจนาราม เขาพุรางบน ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ธรรมยุต พระเทพเมธาภรณ์ท่านมีนามเดิมว่า ประสงค์บุญทศ เกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2487 ที่บ้านหนองบก ตำบลหนองหิน อำเภอยโสธร จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อนายเปลี่ยน มารดาชื่อนางเปลี่ยนบุญทศ ท่านเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนประชาบาลบ้านหนองงอก ตำบลหนองหิน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ด้วยจิตใจที่ฝักใฝ่ในธรรมตั้งแต่เยาว์วัย พระเทพเมธาภรณ์จึงเข้าสู่เพศบรรพชิต บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 14 ปี วันที่ 17 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2500 ที่วัดหนองไคล้ ตำบลหนองหิน อำเภอยโสธร จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีพระครูพิสารศีลคุณ บุญสิงห์ศรีหนาโท เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยจนอายุ 22 ปี จึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2509 ที่วัดเครือวันวรวิหาร ตำบลวัดอรุณ อำเภอบางกอกใหญ่ จังหวัดธนบุรีในสมัยนั้น มีพระราชธรรมโสพล เผื่อนสุมโนเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูพัฒนญาณประสาท เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหาสุบินเขมิโย ปเรียนธรรม9 ต่อมาท่านได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระธรรมดิลก เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านมุ่งมั่นศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติจนสอบได้เปรียญธรรม8ประโยคจากสำนักเรียนวัดบุพาราม ท่านสำเร็จการศึกษาได้รับประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม รับปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาศึกษาศาสตร์จากมหามกุฏราชวิทยาลัย จากนั้นเดินทางไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศจนสำเร็จระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยไมซอร์ประเทศอินเดีย ในปีพ.ศ. 2521 พระเทพกิติเมธีท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสิเนหาและเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม กาญจนบุรี และสุพรรณบุรีในสมัยนั้น เห็นว่าวัดเสนหามีบริเวณคับแคบ ไม่สะดวกสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา ควรจะมีเสนาสนะที่พักอาศัยจะได้ศึกษาเล่าเรียนได้อย่างเต็มที่ พระเทพกิติเมธีจึงได้ก่อตั้งวิทยาลัยสงฆ์บาลีสงฆ์วัดสิริกาญจนารามที่อยู่เชิงเขาพุรางบน ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเป็นสถานที่ศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรมบาลี รับภิกษุสามเณรที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จากทั่วประเทศเข้ารับการศึกษา ท่านได้กราบทูลถวายวัดสิริกาญจนาราม ในพระอุปถัมภ์ของเจ้าประคุณ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระบัญชาให้มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ดำเนินการสอนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา โดยมีพระธรรมวราจารย์ รองอธิบดีมหาวิทยาลัย มกุฏราชวิทยาลัยเป็นผู้จัดการโรงเรียน ต่อมา พระธรรมวราจารย์ได้นิมนต์พระญาณดิลก ปัจจุบันคือพระเทพเมธาภรณ์มาเป็นครูใหญ่ ให้การศึกษาแก่พระภิกษุสามเณร โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ลำดับงานการปกครองคณะสงฆ์ปีพุทธศักราช 2525 เป็นเจ้าอาวาสวัดสิริกาญจนารามจังหวัดกาญจนบุรี ปีพุทธศักราช 2527 เป็นเจ้าคณะอำเภอจังหวัดกาญจนบุรีธรรมยุต ปีพุทธศักราช 2533 เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช 2550 เป็นเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมกาญจนบุรีสุพรรณบุรีธรรมยุต พระเทพเมธาภรณ์เป็นพระเถระสายธรรมยุตที่มุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นสำคัญจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาแก่บรรดาศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไป ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระยานดิรกเมื่อปีพุทธศักราช 2535 ปีพุทธศักราช 2544 รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชสารสุธี ในวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2556 ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่พระเทพเมธาภรณ์สุนทรปริยัติดิลก ตรีปิฎกวิภูสิทธิ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีธรรมยุต เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันวัดสิริกาญจนารามเขาพุรางบนตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี พระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงสั่งสอนเปรียบเหมือนกระจกสำหรับส่องดูตนเพื่อให้เห็นตนเองตามเป็นจริง วัจนธรรมในสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก